นี่แหละค่ะ แบบบ้านๆนี่แหละ ทุกคนคือแบบชอบมาก พี่พีทมาแล้วทุกคนดูดู
มีใครดูมีคนดูเราไหมตอนเนี้ย
สามพันล้านคนค่ะตอนนี้ เอาเลยค่ะ
สุดหอมมากยั่วมาก
ยั่วปะ
ยั่วมาก
ทุกคนดูนะคะ
อันนี้น้ำพริกอร่อยมากคือน้ำพริกไข่เค็มน้ำพริกไข่เค็มเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกปลาช่อนไข่เค็มน้ำพริกเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบเจ็ด
พริกเนี่ยค่ะพริกตัวขวดเนี้ยค่ะ
ไม่
รอบที่แล้วสองร้อยยี่สิบเก้า
เวลาเราคั่วพริกเราต้องไม่ค่ะเพราะเมื่อกี้ที่ผมได้สุกี้หนูอิจฉาหนูก็เลยคั่วในบ้านเลย
ได้อะไรเนี่ยทอด
อ่ะอ่ะอ่ะพี่พีทจะมีกระปุกใหญ่มาก เอาเอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
พี่พีคะรอบที่แล้วอ่ะ
คุณแก้มคะอีกอย่างหนึ่งที่คุณแก้มต้องติดคือเครื่องดูดควันนะคะ
เราทำไง
คะเข้าได้นะคะ
เครื่องดูดควัน
ทุกคนเป็นหมดเลย
เอาน้ำให้พี่พีทหน่อย
วันนี้นี่มันเยอะกว่าเดิมมากที่สุด
น้ำอยู่ในตู้เย็น
ไม่เป็นไรหมูเราเยอะพี่พีรอบที่แล้วอ่ะพี่ปูได้ราคามาสองร้อยยี่สิบเก้าวันนี้เหลือร้อยแปดสิบเก้า
จะบอกว่าร้อยแปดสิบเก้าอ่ะในปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมอะราคาดีมากคราวที่แล้วอ่ะเราเคยมาขายใช่ไหมแล้วเราอ่ะปิดไปหน่อยขอโปรเขาไม่ทัน
พี่พีหนูจะทอดไข่
ทุกคนคะ
เดี๋ยวกินตรงนี้แหละ
จากผู้ประกอบการเป็นผู้ประสบภัยค่ะตอนนี้
ไม่แต่จะบอกว่า
ผู้บริหารจะต้องนั่งพื้นค่ะผู้บริหารไม่มีสิทธิ์นั่งโต๊ะ
โอเคพี่ปูขอโทษนะคะ
เขาทำน่ากินมากเลย
เนาะ
เดี๋ยวขอแวบนะคะ
มาเออวิเศษชัยชาญซึ่งเขา confirm ว่าปลาช่อนจากวิเศษชัยชาญเป็นปลาช่อนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อุ้ย
เขาว่างั้น
ตัวใหญ่
อ่าก็คือก็คือเขาบอกว่าปลาช่อนที่เอามาเนี่ยเอามาจากที่นี่เท่านั้น
เขาบอกอ่างทอง
ฮะ
อ่างทองเนี่ยค่ะ
พิเศษชัยชาญคืออ่างทอง
เนี่ยเขาบอกอ่างทองแต่เต็มไปหมด
ใช่ อ่าใช่ใช่พิเศษ
อุ้ยแสดงว่าทุกคนรู้ว่าคุณภาพแบบเลิศ
ทีนี้ทีนี้เขาบอกว่าเขาอะไม่ได้ จะบอกว่าเขาอะไม่ได้ตั้งใจแค่เลือกวัตถุดิบแต่เขาบอกว่ากรรมวิธีในการทำอะเขาสะบัดน้ำมันสองรอบมันเลยทำให้ตัวเนี้ยมันมีความกรอบแล้วก็ไม่มีน้ำมัน
นี่ดูใต้เลยดูใต้ไม่เคยทำราคานี้เลยค่ะเพราะว่าหนึ่งปลาช่อนต้นทุนสูง
นี้จะเล่าถึง
เออพักพักชมโฆษณาสักครู่
ไข่เจียวกินบ่อยๆรสชาติแซ่บนี่พี่พีดูชุดหนู
เออ
แม่บ้าน
นี่ค่ะ อันนี้คือชุดชุดอยู่บ้านนะคะ
ฉันทำกับข้าวค่ะ
ชุดทำกับข้าวพี่บุ๋มนะคะ ทุกคน
พี่ปลื้มใจไหมคะวันนี้สิภรรยาทำกับข้าวให้กิน
แล้วเป็นเมนูที่ยากที่สุดของวันนี้นะคะนั่นก็คือไข่เจียวค่ะ
จริงๆเดี๋ยวจะกินไข่
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะมันเหมาะสุดๆ ที่จะกินกับน้ำพริก
ใช่
คนอะพิมพ์กันบอกว่าเลียวดีชอบ ชอบแบบนี้
ไม่ไม่แล้วจะบอกทุกคนว่าอันเนี้ยคือเรื่องจริงนะ เรื่องจริงก็คือปลาช่อนน่ะบอกแล้วเขามาจากแหล่งที่เขาบอกว่าปลาช่อนน่ะที่เนี่ยจะอร่อย
ไม่อยู่ตรงนั้น
จะบอกว่า หนุ่ยคือคนที่เป็นคนทีมทำคอนเทนต์ของเราที่ถ่ายคลิปนะครับ
ไม่ไม่ อย่างพี
อยู่จากจังหวัดอ่างทอง
อืม
ถามว่าอะไรดังที่อ่างทองบอกโรตี
พลาดแล้ว ไม่รู้จักปลาช่อนได้ยังไง
แค่เป็นปลาสลิด
อ่ะ เนี่ยดูเพื่อนๆดูอ่ะ
พี่ปูลดราคาด่วน
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ปูตามให้ทุกคนบอกพี่ปูมาเลยค่ะ
นี่ ทุกคนบอกพี่ปูค่ะ
จนลูกค้าเขาเบื่อเจแล้วเนี่ย
อุ๊ย ทุกคนดู
นี่อย่างอย่างที่บอกก็คือ
ต้องเอาขาตั้งปะ
เห็นไหมว่าเขามีปลาจริงๆนี่เขามีปลาจริงๆเห็นไหม
เขาบอกชอบแบบนี้เรียวๆ ชิ้นใหญ่มาก
หนูจะเอา
อยู่ข้างในซึ่งจริงๆอ่ะ
ต้มยำเลยต้มยำ
อย่างที่บอกอะว่าปลาช่อนที่เขาเอามาเขาบอกว่าเขาจะเอามาจากที่วิเศษชัยชาญเท่านั้นเพราะเขาบอกว่าปลาช่อนคุณภาพจะดี
ทุกคนดูเมนูนะ
แล้วก็
นี่แหละกินกันง่ายๆ
นี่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 
ตัวตัวเมนูอ่ะแบบที่บอกอะครับว่า
กินกับพื้น
เอาเอานี่ มีจานอีกแล้ว
อันนี้นี่ อันนี้อันนี้รสอะไรครับคุณบุ๋มอันนี้ปลาช่อนปลาช่อนต้มยำ
ต้มยำค่ะ
โอ้
ปริมาณมันเยอะมากนะครับคือ
เยอะจริง
คือเขาว่าทำให้เยอะกว่ายี่ห้ออื่นคือเขาทำที่สองร้อยห้าสิบกรัม
โอ้ยพี่บุ๋ม
แล้วก็
เราไม่ทัน
หลังกล้องไม่ไหวแล้ว
ว่ามันน่าจะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าด้วยซ้ำแต่ในไลฟ์ตอนแรกมาสองร้อยสามสิบเก้าเราก็ยังบอกว่าเราอยากให้มันต่ำกว่าสองร้อย ไปต่อรองเข้ามาเมื่อกลางวันถามพี่ปูได้เลย
ใช่
แล้วเขาให้เราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจริงๆว่าวันนี้ก็คือตั้งใจทำราคามาให้แล้วนะถ้าใครอยากลองชิมน้ำพริก
ใช่
อ๋อราคามันเด้ง
คือ
น้ำพริกพี่เอนะครับพี่เอชิมได้
แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ปูถามลูกค้าให้
ของพี่เอ
นี่
กินกับไข่เจียว
นี่ไงไข่เจียวแล้วก็น้ำพริก
อุ๊ยอุ๊ย นี่
สวยอร่อย
โอ้โหย ไม่ต้องแต่คนในไลฟ์หรอกค่ะ ทางนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน น้ำลายไหลเหมือนกันทุกคนดู แล้วกินกับไข่เจียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆน้ำพริกแบบกรอบๆกรุบๆคุณพี่ดูคลุกกันเข้ากันที่แบบ
มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากใช่
แล้ว มัมนกปกมัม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 
อย่างที่บอกนะครับว่าของเขาอะกระปุกใหญ่จริงๆนะเนี่ยคือเทออกมาแล้ว
จริง
กระปุกหนึ่งเท่านี้
ไม่แล้วพี่บุ๋มไม่หยุดกินเลยทุกคนดูก่อนนะ ถ้าไม่อร่อยพี่บุ๋มไม่กินนะคะ หนูบอกก่อน หนู confirm
ทุกอย่างมี story นะครับ
กินกับไข่เจียวอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยขายดี
ทอด
ไข่เค็มอ่ะ
อ่ะคุณพี่ดู
แต่ว่าหนูชอบอันนี้
อันนี้ปลาสลิด
รสจัดใช่ไหม
เยอะมาก
มันจะมีเปรี้ยวๆหน่อยชอบ
ไข่ไข่เค็มจะแบบสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดไง
แป๊บนึงนะคะพี่ขอโทรหา
ก็จะเหมาะ
จะบอกว่า
ลูกค้า
เดี๋ยวทำราคาให้นะใส่ตะกร้าไว้ได้
ใช่คือคือวันนี้เราขายหลายตัวมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยๆใส่ตะกร้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ปู
ตั้งแต่มีตัวเราเลยฮะ
ก็
เพราะว่า
จะเปิดร้านแล้วอ่ะ
เรามีครอบครัว
เราใช่เราจะเปิดร้านแล้ว
ดูนะเขากินกันแบบฉ่ำมากอ่ะ
ร้านอะไร ครอบครัวหัวหมุน
ตัวแห่ครัวไม่ว่างค่ะ
เขาบอกว่าไข่เค็มนัวๆเลยค่ะ
จริง
แต่หนูชอบต้มยำอ่ะ
อย่างอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้น้ำพริกเขาอะราคาร้อย
รอบๆเพราะฉะนั้นถ้าเขา flash sale มาเพื่อนๆต้องรีบซื้อนะ
อ๋อ
อันนี้พูดจริง ๆเพราะว่า
ทุกคนกดใส่ตะกร้าก่อนเลยค่ะ
อย่างปลาช่อนน่ะอย่างปลาช่อนนะครับ ถ้ามาจากห้างบ้านเนอ่ะเขาก็ไม่เอามาทำนึกออกไหมเขาจะไปเอาจากวิเศษชัยชาญเท่านั้น
อ้าว อ้าวแรงเกิน อ้าวโอ้จริงน้องเนยหิวไหมคะหนูน้ำลายไหลแล้วค่ะ
จริง
แล้วแล้วอย่างที่บอกครับว่า
ถามพี่จุ๋มดีกว่าพี่จุ๋มหิวไหมคะตอนเนี้ย
จะนวล
หนูไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน
คือ คือตัวกระปุกของเขาอะ
ทุกคนดูเมนูนะเนี่ย
มันใหญ่กว่าปกติค่อนข้างเยอะนะ
นี่แกแบบไหนอะจุ๋ม
ก็
ฮะ
มันน่ารักจังเนาะ
อืม
ตอนนี้คนดู สองพันหกร้อย ล้านคน
จริงจริงๆถ้าถ้าไม่เก่งจริงทอดไข่แบบนี้ไม่ได้
เฮ้ย ไม่มันเป็นเมนูที่ยากนะคะไข่เจียวอะแล้วกินกับน้ำพริกอะมันยากมากใช่
ใช่ ไม่แล้วแบบทอดแล้ว
แล้วกลิ่นมันหอมมากๆดูไข่
ไม่ อันนี้
ตัวตัวต้องเรียนรู้จากพี่บุ๋มนะ
เจียว อุ้ยเขาบอกน้องเนสายชน
ว่า ว่าไข่ไข่มันทอดยังไงถึงจะเป็นแบบนี้ได้
เออ
เข้าใจไหม
เก่งมากเลยค่ะคุณแก้ม
พี่จุ๋มนะถ้าจะเอามืออะจับมืออย่างเงี้ย ไม่ทำอย่างเงี้ย
แก้เก่ง
ไม่เขาเจียวเองความความสุขของเขาใช่ไหมแต่ว่าพี่แค่ใส่
เนไม่ได้ชงคุณพี่
ความฟูมันคือใส่อันนี้ไป
ใช่ครับ
ใส่มะนาว
อ๋อพี่จุ๋มใส่มะนาวแต่
ฟูใช่
หรอ
ใช่ค่ะ
ไข่เจียวไข่มะนาวเหรอ
ใช่มันจะฟูมันจะแบบแบบ
แต่พี่บุ๋มมาเขาใส่ความรัก
ใช่
เปล่าพี่ใส่ผงผงฟู
แต่ว่าถ้าให้พี่เจียวไข่พี่ก็จะเจียวแห้งกว่านี้ไงแต่ของคุณหมูพอดีไงเห็น
อืม
อืมมันฉ่ำไปด้วยความรักเนี่ยพี่ดูดูพี่พีท
ไหมแต่ละคนเจียวไข่เหมือนกัน
เฮ้ยกุ้ง
กิน
อร่อย
แบบหัวร้อนได้เลยอ่ะ
ไม่หยุด
ใช่ปะเนี่ย
อืม
ใช่อร่อย
ไข่เจียวชนะเลิศ
คนคน
ทุกคนคะไอ้น้ำพริกอะใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะเดี๋ยว
คนสั่งกุ้งเผามาเก่ง
flash sale มาแล้วว่าพี่
กุ้งอร่อย
ก็รีบกดได้เลย
ทำไม flash sale เราไม่มาล่ะครับพี่ปู
เมื่อกี้เขาบอกว่า TikTok ที่เราร่วมด้วย
อื
ตอนนี้เดี๋ยวพี่ปูขอให้เราว่าขอ
ม
flash sale สักสิบนาที
ก้าฮอต
เมื่อกี้ได้อะไรนะ
ได้ไหมสักสิบนาที
แล้ว
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ตะกร้าฮอตอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ เพื่อนๆจริงๆถ้าสองร้อยยี่สิบเก้า
แต่น้ำพริกเขาอร่อยจริงนะ
อืม
โดยชอบอันเนี้ยชอบปลาสลิดครับ
คือพี่ปูบอกว่าสองร้อยยี่สิบเก้าก็
ปลาทอด
ไม่ไม่อันนี้ปลาสลิด
อันนี้คือปลาสลิดน้ำพริกปลาสลิด
ไข่เค็ม
หรอ
ป่ะ
อ่าสีเขียวเป็นปลาสลิด
ใช่
จ๋า
สีแดงกับสีส้มเป็น
คุณพี่อะ
ดูเนื้อปลาสลิดเขาก่อน
ปลาช่อน
ดูปลาสลิดเหลือนิดเดียว
ไม่เราดูเลยว่าไม่มีมันไม่มีน้ำมันคือทุกคนกิน
จริง
ซองแดงๆ
ด้วยความที่แบบ
อืม
คือกินได้เต็มที่เลย
จริง
เพราะอันเนี้ยเขาทำมาเพื่อแบบสายที่รักสุขภาพด้วยเขาสลัดน้ำมันสองรอบเป็น
สองรอบ
คือเข้าปุ๊บแล้วสลัดออก
เขา
อุ้ย
แล้วเข้าปุ๊บ
บอกว่า
มันเหมาะกับเนเลยพี่ปู
แล้วสลัด
เขาบอกว่าถ้าสลัดรอบสองอ่ะยังมีน้ำมันอยู่เขาก็จะแกะกระป๋องออกมาไปสลัดใหม่
พี่พีช
ไม่น่า
เอ้าแต่มันก็จริงไง
หวานปะ
เพราะมันไม่มีเลย
เอา
มันไม่มีน้ำมันเลยค่ะทุกคน
เอาขนม
จินราดกับ
ไปไหนไปไหน
ได้แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงว่าปลาช่อนมาจากวิเศษชัยชาญจริงๆซึ่งเขาบอกว่า
เดี๋ยวมาเอาขาตั้งด้วยโทษนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขา
ไหนอะคะ
รอสักครู่นะคะ
ไอ้มันต้องตั้น
ให้เขา
มันต้อง
ให้เขาหั่น
แล้วมันก็จะอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเหรอวะดิ
ไม่
หนูอ่านเองปะล่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
ได้ได้อะ
จะบอกว่า texture น้ำพริกอะครับถ้าถามว่าปลาช่อนกับปลาสลิดลองอะไรดี คือ texture ปลาไม่เหมือนกันตัวเนื้อมันก็เลยไม่เหมือนกันถ้าชอบอันไหนอะหมายถึงว่าสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เรามาถูกเวลามากเมื่อกี้
อุ้ยเราจะเปิดตัวหรือยังอะยังไงก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราจะเปิดตัวไหม
มาแค่เสียงก่อนมา
เอาอ่ะ
อ่ะขอเสียงเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
งงงงง
อ่ะเดามาสิคะเดาสิคะ
ใครมาแฟนเนมา
อุ้ยอืมพี่พีหนูไม่เปิดตัว
เดี๋ยวแฟนเขาก็กินหมูกระบาลหรอก
อุ้ยอุ้ยมีคนไทยถูก นี่
ทำลูกขนาดนั้นทายไม่ถูกก็แย่แล้ว
ไม่จะบอกทุกคนว่า
เออว่ะ
จริงลูกัสปลาช่อนที่ไหนอร่อยสุด
เอารู้แล้ว
ปลาช่อน
ฟังถ้าตอบไม่ถูกไล่กลับเลยนะ
ตอบถูกอยู่แล้ว
เปิดตัวเลยไหม
ลุยสวน
เมื่อกี้ลุ้นคำตอบมากเลยนะ เอาจริง
แน่นอนจริ
เดี๋ยวฉันหาข้าวให้คุณจานหนึ่ง
ปลาช่อนต้องลุยสวนที่อร่อยสุด
ๆใช่ใช่ถ้าถ้าแบบมาอยู่บนบกหรือไปลุยนาไม่อร่อยต้องไปสวน
เราต้องทำครัวเพิ่มแล้วที่นู่นอ่ะที่โกดังอ่ะ
ทำไมญาติเยอะแล้ว
ๆ เขาบอกมาถึงก็ฮาเลย
เออจริง
โอเคทำไง
เดี๋ยวใส่จาน
เอาแล้วมันจะ
นี่จานหนูก็ได้เนี่ย
ขอบคุณ
เรา
พลิกเป็นกล้องหน้าไหมคะพี่ปูหรือว่ายังไง
ใช่เอาเป็นกล้องหน้าให้เขา
ตัวท
อุ้ย
สลับกล้อง
ฝีมือตัวเหรอ
อ่ะทุกคนอุ้ยขอโทษ
ำใส่พริกมา
คือตั้งแต่สุการมาคราวที่แล้วตัวก็ตัดสินใจได้ว่าจะเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อครัวแทนช่างทำผัก
อยากนั่งทำผมสูง
ดูดิจัดจานแล้วนะพี่พี
พ่อครัวมิชลิน
เอาดี
จริง
คือทำยางด้วยเหรอ
คุณพี่หยอดหยอดมุกไม่หยุดเลยอ่ะ
เลยเหรอครับ
คือ
มิชลินนี่ไม่ได้รางวัลนะ
ไม่ได้ยางยางทำยาง
นี่อร่อยนะ
แล้วไปเกี่ยวจังอ่ะ
ตัวอร่อยเหอะ
กูยอมข้าวสวย
แต่ว่าทุกคนเราเคยสงสัยนะว่า
เอาข้าว
ก่อนหน้านี้
ขนมจีน
ทำไม
จีน
ทำไมร้านอาหารน่ะ
ยื่นมาทางนี้
ต้องเป็นมิชลิน
เออผมก็สงสัย
นึกออกไหม
ว่า
คือพี่อะสงสัย
มาเกี่ยวอะไร
เออกับอาหาร หรือเขาใช้ยางเป็นส่วนผสมในการทำอาหาร
อืม
ตัวเป็นเพราะอะไรนะ
มองไม่เห็น
หรือว่าเขาอะ
ไม่คืออย่างนี้
ไปเรื่อย
อันเนี้ยอันเนี้ย
คนก็ขับรถมาร้านอาหาร
อยากรู้มากแต่ก่อนคือแต่ก่อนอ่ะ ถนนมันไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้แล้วมิชลิน
เราได้เห็น
ที่ให้รางวัลอ่ะ แบบสัญลักษณ์กับร้านอาหารมีมานานแล้วเขาบอกว่าแต่ก่อนอ่ะเขาอยากให้รางวัลร้านอาหาร แล้วให้คนเนี่ยที่ใช้รถขับไปร้านอาหารนั้น
ได้เหรอ
เออ มันก็เลยเป็นตาสัญลักษณ์มิชลิน แล้วมิชลินทำยางไง
อยากให้คนใช้ยางเยอะๆสิ
ใช่ใช่ว่าเหมือนแบบร้านนี้มีมิชลินนะร้านนี้มีมิชลินไปชิมมาแล้ว แล้วก็ใช้ยางมิชลินขับรถไป
เหมือนแบบ
เอาเก่ง
ให้ว่าร้านนี้อร่อย
แต่ถ้าเราไม่ใช้ยางมิชลินล่ะ
รอน้ำพริกนะ
ก็ปิดโซน
มิชลินจะไม่เข้าเราแล้ว
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
หลายยี่ห้อพีราลี่
หลายยี่ห้อแต่เราไปกินร้านมิชลินได้ ซึ่งตัว
ไม่
อีกหน่อย
ผมช้อนกลางมีแล้วใช่ไหมคะ
อีกหน่อย
ไม่ใส่ช้อนจริงละ
ตัวอาจจะมีนาม
ช้อนกลางไม่ได้ละ
ตัวอาจจะเป็นตัวมิชลิน
อุ้ยกี่ดาวคะพี่พีท
อย่างตัวเหรอห้าดาวเขาเขามีสามดาวตัวมีห้าดาว
นำเลย
แกงใต้อ่ะ
เผ็ดปะ
อันนี้เป็นในนี่นะแกงเขียวหวานใต้นะ
โอ้เจ๊ยังอยากกินเลยอะ
หอมมาก
ไก่ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยรอเก็บเก็บ
เพื่อนๆค่ะ
ลองลองชิมไข่
ตอนนี้เพื่อนๆเก็บคูปองก่อน
อันนี้จากร้านมิชลินเหมือนกัน
พี่ปูมีคูปองเพียบเลยเนี่ยเก็บคูปองก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะได้ลดอีก
มิชลินด้วยเหรอ
นะคะ เนี่ยคูปองเพียบเลย
แม่ครัวสวยที่สุด
เดี๋ยวพี่ปูลองใช้คูปองก่อน
ความรัก
ร้านนี้คืออะไรครับ
เต็มจาน
น้ำพริกพี่เอชัยยาครับ
น้ำอี
น้ำพริก
ต้มยำค่ะ
เป็นลิเกด้วย
เขา
ปากท้อง
เขาอะทำรายการปากท้องแล้วเขาอะก็เลยมาทำน้ำพริก
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่พี่ถามว่าปลาช่อนนั้นที่ไหนอะอร่อยคือคืออย่างนี้เขาอะทำน้ำน้ำพริกปลาช่อนใช่ไหม
เรามีน้ำพริกน้ำปลาปะ
อันนี้คือน้ำพริก
ปลาช่อนปลาช่อนเขาบอกว่าปลาช่อนเขาเอามาจากวิเศษชัยชาญเท่านั้นเขาบอกว่าที่วิเศษชัยชาญเนี่ยปลาช่อนจะดีที่สุด อยู่ข้างบ้านเราเอง อยู่ข้างบ้านเราเองออกไปสองซอย
จากตรงเนี้ยเหรอ
ผลิตเองเลย
อ๋อขนส่งง่ายเลยดิ
ไม่ใช่อยู่อ่างทอง
อ๋อ
พี่พีทตะกร้ารวมรสเหลือร้อยเก้าเก้าเองค่ะ
หรอ
นมรสคืออะไรครับ
มันมีตะกร้ารวมทุกรสนะคะ
ทุกคนเนี่ยเขากดกันเป็นร้อยรอที่ปูรถให้เขาเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกดในตะกร้า ที่เป็นรวมรสมันจะเหลือแค่กระป๋องละร้อยเก้าเก้าเองพี่พีทอันนี้คือถูกมากนะคะ
ไหนครับไหนครับแบบว่ารวมรส
ร้านน้ำปลา
กดเข้าไปข้างในแล้วมันจะมีตะกร้ารวมรสอยู่ค่ะพี่พีทเหลือห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอง
น้ำพริกใช่ไหม
เบอร์อะไรนะครับ เบอร์อะไรนะครับ
กระปุกใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาปักไว้อยู่ค่ะพี่พีท
มันสองสองเก้าอ่ะ
เดี๋ยวมีหมูฮ้องอีก
กดเข้าไปดูข้างในค่ะ
อ๋อ
ใช่ มันมี
เข้าใจแล้ว
รวมรสอยู่ข้างใน
เขากำลังทำแบบหนึ่งกระปุกรถให้เราด้วยถูกไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเขากำลังทำแบบหนึ่งกระปุกรถให้เรา แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับ
นั่งไม่สุภาพเลยทำไงดีเราเป็นดารานะรู้ยัง
เขาบอกชิวๆเขาบอกชิวๆชอบ
นี่ครับ ซื้อแบบสามกระปุกนะ
ใส่น้ำปลา
สามสามกระปุกเนี่ยตอนเนี้ยห้าเก้าเก้าได้ทุกรสของเขาไปชิม จะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ว่าอร่อยทุกรสนั่นแหละ จริง ๆ ครับ แต่ว่าลองลองซื้อไป อันนี้ก็เป็นโปรที่ถูกถ้าใครอ่ะ
คุณ
ไม่อยากรอตัวตัวคูปองส่วนลดของกระปุก
เพราะว่าเขากำลังทำอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมา
อันเนี้ยห้าเก้าเก้าเท่ากับกระปุกละไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ
หลังกล้องยังไม่ทนเลย
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เขาบอกมีคูปองรวมรถได้กันห้าร้อยสิบสองบาท
ว้าวเพื่อนๆซื้อได้เลย
ราคาดีมาก
นี่นี่อันนี้อร่อยอยู่
อันนี้รสอะไรอ่ะ
พี่ปูชอบอันนี้ที่สุด
ไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็ม
มันจะนัวนัว
กัดมันมันมันนัวมาก แล้วกัดดูมันไม่มีมันเลย นี่พี่เพื่อนเพื่อนๆพี่ปูเท
กัดเคยเจอหนุ่ยปะ
ขนมจีน
พี่หนุ่ย
นี่พี่ปูเทออกจากกระป๋องเห็นปะไม่มีเลย ไม่มีน้ำมันเลย
เหรอ
สุดยอด
ผู้ชาย
เขามาเขามาจากอ่างทอง
สุดยอดอ่ะ
ซึ่ง
แต่หนูเอาไว้ตรงนี้
ยอดยอด
วันนี้แหละว่าปลาช่อนที่อ่างทองดังเพราะมีวิเศษชัยชาญพี่เคยถามเขาว่าอะไรดัง
เขาตอบว่า
ตี
อ้าวแต่ว่าเขาอาจจะเกิดที่อ่างทองแต่เติบโตที่กรุงเทพ
งงมาก
พี่พีทอันนี้ไข่เค็มมันไม่เผ็ดมากพี่พีทต้องชอบแน่เลยไข่เค็มมันจะไม่ค่อย
เอาแต่ว่าไม่ต้ม
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมากปลาสลิดอร่อยมากนะครับปลาสลิดอร่อย
ปลาสลิดต้องที่ไหนพี่พีท
บางบ่อ
ใช่เหรอ
บางบ่อบางบ่อบางนา
นี่ไง
บางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อย
เอาหมอ
ล้อเล่นบางบ่อมันเป็นเขต
บ่อแถวนี้ไม่อร่อย
ไม่บอกโฮมเพจอร่อยสุดมาจับได้
เออ
หนูจะแจ้งตำรวจจับเอง
โอ้โหโอ้โห
มีคนเนี่ยเคยมาจับปลาที่โฮมเพจอ่ะพี่ผมร้องไห้เพราะว่าปลาเนี่ยพี่ผมปล่อย
ปล่อยไว้
ปล่อยไว้
เดี๋ยวพี่ปูขอ เป็นไงคะคุณแขกรับเชิญ มาถึง มาถึงก็โซ่โซ่โซ่เลยนะคะ
ก็ มื้อเย็นเอ้ยนี่มื้อเย็นหรือมื้อดึก มื้อดึก
มือแรก
อืม
อ่ะคุณลองกินสามอันก่อน คุณต้องชิมทั้งสามแล้วคุณบอกว่าไหนอร่อยสุด
อันเนี้ยไข่เค็ม
ฝามันก็มี
อ่ะคุณลอง
มันมีขอฝาหม้อได้ไหมคะ
คุณกันคุณลอง
แต่ผมอะเป็นคนชอบกินแบบต้มยำ
ปูไม่มีฮาลาลเนาะ
ยังค่ะ
ยังไม่ไม่มีฮาลาลนะครับ ไม่มี
อันนี้เป็นต้มยำนะครับ
อ่ะลอง
โอ้ตายตายหลัง
เอาแล้วสลิดสลิดคุณลองสลิดคุณลองสลิด
ชิ้นใหญ่มาก
คุณลอง
เน่
จริง
เนี่ยน้ำลายหยดแล้วทำไมเนี่ย
บายบายบายทุกคนดูก่อนนะทุก
หรอ
คน
พี่พี่พี่ชอบปลาสลิด
ในหยุดเกิน
อ่ะคุณตอบ
ก็แบบอยากให้ทุกคนดูอ่ะว่าเขา
ปลาสลิดอร่อยมาก
ใช่ปลาสลิดอร่อยแล้วเขาเป็นน้ำพริกที่มีปลาสลิดเป็นชิ้นอ่ะเขาไม่ได้ป่นด้วยนะ
จริงเหรอพี่ลองปลาสลิด
ถ้าคนโชคดีอาจจะได้ทั้งหัวเลย
ผมชอบปลาสลิดกับต้มยำต้มยำจะมีความ
พูดเล่นนะครับพูดเล่น
ต้มยำใช่มีความติดเปรี้ยวนิดนึงด้วย
แต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
น้ำพริกเขาอ่ะเขาต้องตั้งใจเลือกวัตถุดิบครับ แล้วก็
กรอบ
กระบวนการผลิตเนี่ยก็ค่อนข้างตั้งใจเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ให้กระปุกมีมันเลย ซึ่งไม่มีจริงๆนะครับ เนี่ยแห้งสนิทเนาะแล้วก็ดูบนจานก็จะรู้ว่า
พี่จุ๋ม
มันไม่มันเลย ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยเพราะเขาสลัดน้ำมันสองรอบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า
อันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ใครจะลองนะ ตอนเนี้ย
รอเสร็จแล้ว
โปรที่เป็นแบบสามกระปุกอะครับ ซึ่งสามกระปุกอะสิ่งที่จะได้ก็คือเออน้ำพริกปลาสลิดต้นตำรับนะครับ แล้วก็น้ำพริก
ปลาเอจุกก็เลยนะเนี่ยแปลก
น้ำพริกปลาช่อนไข่เค็มแล้วก็น้ำพริกปลาช่อนรสต้มยำนะ จะได้ไปทั้งสามรสไปลองว่า อันไหนชอบอันไหนจะได้มาซื้อซ้ำนะครับ
ใช่
แต่ว่าของเขาอร่อย
พี่พีชอบอันไหนคะ
เอารวมเลย
ปลาสลิดสิครับ
จริง
เอาไปอย่างละตัวเอาไป
อันเนี้ย
เอาไปลอง
ไม่ได้โมต้องรวมค่ะ แล้วราคารวมมันถูกกว่าด้วยพี่พีทมันเหลือแค่ร้อยเก้าเก้าบางคนก็ได้ต่ำกว่าร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าแล้วก็ได้ชิมทุกทุกรส
ใช่ แล้วใครที่กังวลเรื่องแบบ เหมือนแบบน้ำมงน้ำมันอ่ะ อันนี้ไม่มีเลย บอกได้เลยว่าไม่มี
ถ้าไม่แกะเขาบอกว่าเก็บไว้ได้สามสิบวันนะเอ้ยเก็บไว้ได้สิบสองเดือน
หนึ่งปี
แต่ถ้าแกะเนี่ยควรบริโภคให้หมดภายในสามสิบวัน
ก็คือหนึ่งเดือน
หมดอยู่แล้ว
แล้ว
จานค้าวันเดียวก็หมดแล้วค่ะ
ไม่แล้วสามสิบวันกูถามว่ายังกรอบถึงสามสิบวันไหมเขาบอกถ้าปิดฝาดีๆก็ยังกรอบเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาสลัดน้ำมันออกจนแบบมันกรอบแบบกรอบยาวนานมาก
สองรอบ
ตุ๋นแม่กินพรุ่งนี้
ทุกคนพี่พีทกินไม่หยุดเลยนะเห็นปะ
อร่อยนะพี่ว่า